เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมน่าน สายธารประสานเชื่อมโยง
แม่ไพลินโตอิมนักบุญตัวจริงเสียงจริง ดินแดนธรรมวัดพระปรางเหลือง เชี่ยวชาญด้านน้ำพริก พัฒนาน้ำพริกปลาร้าจ่าวิรัชอย่างต่อเนื่องหลากรสหลายชาติ ทั้งแซ่บทั้งนัวขับเคลื่อนเต็มพิกัด รับนักท่องเที่ยวขึ้นเหนือล่องกรุงเทพแวะซื้อของฝากถูกใจ ที่จ่าวิรัชเอาท์เลทถนนสายเอเชียท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์
สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหาน้ำพริกตาแดงนะ นี่เลยก็คือให้แบบจุๆไปแบบนี้เลยนะคะ ในตะกร้าของเรานะคะ ขนาดไซส์ L นะคุณลูกค้า 500 กรัมนะคะ เป็นน้ำพริกตาแดงที่บอกเลยว่าใครได้ชิมจะต้องติดใจนะคะ น้ำพริกตาแดงของจ่าวิรัชนะคะ ตอนนี้มีคุณลูกค้านะคะ เลือกซื้อสินค้าของเรามากมายเลยนะคะ แต่จะบอกว่าตัวแนะนำของหนูก็คือตัวนี้เลยคุณลูกค้า น้ำพริกของจ่าวิรัชไม่มีให้ผิดหวังเลยนะคะหนูจะมาชิมให้คุณลูกค้าดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เริ่มเลย
เป็นสูตรพริกสดสมุนไพรสดอะ
มีความเค็มๆ เผ็ด
ก็ต้องติดใจ
เผ็ดนำเลย เค็มแบบกลมกล่อมอะไม่ได้เค็มมาก มันเหมาะกับการกินกับผักต้มไข่ต้มอะรับรองเด็ดแน่นอน ลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ
พริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด